จากการนำเสนอข้อมูลนะคะ ในครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทางนะคะ รวมถึงการนำข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่นะคะ ไปนำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปภาพ และแผนภูมิวงกลมนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องในเรื่องของการนำข้อมูลในตารางแจกแจงความถี่ ไปวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ หรือว่าพายชาร์ตนะคะ จากตัวอย่างที่ครูนำเสนอนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นข้อมูลการใช้สื่อออนไลน์นะคะ ของผู้ใช้ซึ่งเป็นนักเรียนนะคะจำนวน 1,000 คน นะคะ นักเรียนก็จะเห็นรูปนะคะว่าแผนภูมิรูปวงกลมนี้เป็นการแสดงข้อมูลโดยการใช้พื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ โดยแบ่งมุมที่จุดศูนย์กลาง โดยทั่วไปแล้วการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ แสดงค่าความถี่นะคะ ไม่นิยมเขียนองศาหรือว่าขนาดของมุมในรูปแผนภูมิ และ ในกรณีภาพที่ 2 ก็คือ อาจจะนำเสนอข้อมูลที่เป็น ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์นะคะ ที่แสดงบนพื้นที่แต่ละส่วนในรูปวงกลมนะคะ หรือแผนภูมิรูปวงกลมค่ะ วันนี้เราจะได้มาทำ ใบงานนะคะ ซึ่งในกรณีศึกษาตรงนี้นะคะ เป็นภาระงานที่คุณครูมอบหมายเพื่อจะเก็บคะแนนเป็นคะแนนภาระงานนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูล โดยภาระงานที่ครูมอบหมายนะคะ ก็จะเป็น ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยนะคะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของการเรียนใช่ไหมคะ จากกรณีศึกษาก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 50 คนนะคะ เราไปเก็บข้อมูลหรือไปสอบถามข้อมูลนะคะ เพื่อ ข้อมูลของอะไรคะ ข้อมูลขนาดของไซส์เสื้อนะคะ เพื่อเราจะมาทำเสื้อรุ่นกันเนาะ แล้วก็ เสื้อรุ่นนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ระลึกในการจบปีการศึกษานะคะ ซึ่งก็มีข้อมูลดังภาพที่คุณครูได้ ให้นักเรียนนะคะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถสร้างตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวให้ได้ 2 ก็คือเมื่อเรามีตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวแล้ว เราสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมานำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลมได้ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำนะคะครูก็จะให้นักเรียนศึกษาจากกรณีศึกษาของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้แบบสำรวจเกี่ยวกับ การใช้สื่อออนไลน์นะคะ 3 ประเภทก็คือ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จากตัวอย่างก่อนที่จะไปทำภาระงานค่ะ
ค่ะ นักเรียนคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลด้วยรูปแผนภูมิวงกลมนะคะ ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นการสำรวจข้อมูลจากนักเรียนนะคะ 1,000 คนนะคะ ถึงการใช้สื่อออนไลน์หลักนะคะ ก็มี Facebook นะคะ 46% Instagram 36% Twitter 13% และอื่นๆอีก 5% นะคะ ซึ่งเราก็ทราบดีว่าการนำเสนอแผนภูมิในรูปวงกลมเนี่ยนะคะก็ นิยมใช้ตัวเลขที่เป็นค่าความถี่สัมพัทธ์ที่เป็นร้อยละความถี่สัมพัทธ์นะคะของข้อมูลที่ได้มาจากตารางแจกแจงความถี่ นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะมีวิธีคิดว่าถ้าข้อมูลนี้มาจากการสำรวจ ความคิดเห็นของนักเรียนจำนวน 1,000 คนเนี่ย 46% ตรงนี้จะเป็นกี่คนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีแนวทางในการอ่านข้อมูลนะคะ ค่ะจากตัวอย่างนี้นะคะจะพบว่าถ้าสำรวจทั้งหมด 1,000 คนนะคะ จะมีผู้ ตอบแบบสอบถามหรือแบบสำรวจนะคะเกี่ยวกับการเลือกใช้ Facebook Instagram นะคะหรือ Twitter รวมถึงสื่ออื่นๆที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักอย่างละกี่คน หลักการในการคิดคำนวณนะคะถ้าแผนภูมิรูปวงกลมเขานำเสนอมาเป็นค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะเราสามารถนำค่าร้อยละของข้อมูลแต่ละข้อมูลนะคะมาคิดได้นะคะโดย เทียบ ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วนเข้ามาช่วยนะคะ 46% ก็คือ 46 ส่วน 100 ดังนั้นแล้วถ้ามีผู้ตอบแบบ 1,000 คนก็จะ มี ผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลัก Facebook เท่ากับ 46 คูณ 10 ก็เป็น 460 คนนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะในกรณีที่ใช้ Instagram อันนี้คือใช้ Facebook นะคะ ใช้ Facebook ก็มีทั้งหมด เท่าไหร่คะ 460 คน ต่อไปนะคะถ้า คิดผู้ใช้ Instagram นะคะ Instagram เนี่ยก็คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเราก็ย้อนกลับไปดูนะคะ Instagram 36% นะคะเพราะฉะนั้น 36% คือ 36 ส่วน 100 แต่มีผู้ตอบแบบสอบถามหรือแบบสำรวจ 1,000 คน ดังนั้นก็คิดเป็น กี่คนคะ 360 คนนะคะ ต่อไป Twitter นะคะ Twitter ค่ะ Twitter ก็ คิดเป็น Twitter ผู้ใช้สื่อออนไลน์หลักเป็น Twitter นะคะจริงๆอันนี้เขาให้ตอบได้แค่1อย่างเนาะ1คนนี้อาจจะใช้สื่อออนไลน์หลากหลายอย่างแต่ว่าหลักๆแล้วใช้อะไรนะคะผู้ตอบสามารถเลือกตอบได้เพียงอย่างเดียวนี่ก็เป็นข้อตกลงในการ สำรวจเนาะปรากฏว่านะคะมีผู้ใช้ Twitter 13% ก็คิดเป็นกี่คนคะ 13% ก็คือ 13 ส่วน 100 คูณกับ 1,000 ก็จะมีผู้ใช้สื่อออนไลน์ Twitter เท่ากับ 130 คน ค่ะ Facebook 460 นะคะ Twitter 130 แล้วก็ Instagram 360 สื่ออื่นๆนะคะสื่อสังคมออนไลน์อื่นๆ อื่นๆก็ 5% ใช่ไหมคะ นะคะ จากการสำรวจนะคะ เพราะนั้นในการอ่านแผนภูมิเราสามารถนำมาคิดคำนวณจำนวนที่ได้ด้วย เท่ากับ5ส่วนร้อย คูณกับ 1,000 นะคะก็จะได้ผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์อื่นๆเท่ากับ500คน ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่ารวมกันทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 1,000 นะคะเอา460บวกกับ360บวก130บวกกับ500นะคะก็จะได้ 1,000 คนนะคะตรงนี้ก็คือการอ่านข้อมูลในแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ค่ะ และสำหรับภาระงานที่ครูได้มอบหมายนะคะในการเก็บคะแนนนะคะก็คือ ในตารางนี้นะคะจะเป็นข้อมูลการสำรวจนะคะ สำรวจเกี่ยวกับอะไรคะสำรวจเกี่ยวกับนักเรียนชั้นม.6 เนาะจำนวน50คนนะคะเก็บข้อมูลอะไรคะข้อมูลที่เก็บก็คือขนาดของเสื้อ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเนาะไซส์เสื้อเพื่อเขาต้องการจะทำเสื้อรุ่นเป็นที่ระลึกในโอกาสจบการศึกษาก็ได้ข้อมูลดังนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำรวจได้ ขั้นตอนก็คือให้นักเรียนสร้างตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวนะคะมีข้อมูลเดียวคือไซส์เสื้อเนาะ แล้วก็แจกแจงความถี่ออกมา 2 เมื่อได้ตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวแล้วให้นักเรียนนำเสนอข้อมูลดังกล่าวด้วยแผนภูมิรูปวงกลมนะคะแผนภูมิรูปวงกลมหลักการนะคะก็คือ เมื่อนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียน มีข้อมูลนะคะนักเรียนก็ต้องสร้างตาราง ในตารางนี้จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็นตัวแปรนะคะ จำได้นะคะข้อมูลจำแนกทางเดียวก็มีตัวแปรเดียวนะคะอันนี้เราเรียกว่า ตาราง แจกแจง ความถี่ นะคะจำแนกทางเดียวนะจำแนก ที่เป็นทางเดียวเพราะว่ามีตัวแปรเดียวเนาะ จำแนกทางเดียวหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า one way frequency table นะ ทีนี้ตัวแปรเดียวเนี่ยที่บอกว่าจำแนกทางเดียวเนี่ย ตัวแปรเดียวก็คือไซส์เสื้อหรือว่า ขนาดเสื้อเนาะ ขนาดของเสื้อ อันนี้คือตัวแปรนะคะตัวแปรมีข้อมูลในตัวแปรนี้มีข้อมูลที่เป็นไปได้คือไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็เป็น XL นะคะก็ ให้นักเรียนสำรวจแล้วก็ tally ออกมา ตรงนี้ครูขอแบ่งตรงนี้นะ ก็ tally ข้อมูลนะจากการสำรวจในตารางออกมา tally คือรอยขีดนะคะตรงนี้ต่อไปก็จะเป็น frequency หรือความถี่เสร็จแล้วเราก็มาหามุม ที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางหาได้จากอะไรคะ ก็ได้จากความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลแต่ละตัวนะคะ คูณด้วย360 ก็จะได้ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางออกมา เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนทำไมคะ จากข้อมูลตรงนี้ก็ให้นักเรียนนำเสนอ นะคะ นำเสนอข้อมูล นะคะ ขั้นที่2ก็คือนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แผนภูมิ รูปวงกลมนะคะ แผนภูมิรูปวงกลม นักเรียนก็สร้างรูปวงกลมนะคะ แล้วก็แบ่งมุมตามขนาดของ ข้อมูลในแต่ละ ข้อมูลนะคะ เพื่อให้ได้ ข้อมูลที่ถูกนำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลมค่ะ อันนี้คืองานที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนักเรียนลองศึกษาจากตัวอย่างแล้วลองทำนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับคาบนี้ค่ะ